สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นแนวทางเป็น guideline ให้กับคนที่ชอบเคสรุ่นนี้ มันคือ LIANLI หรือว่า LIANLI เอ สาม Wooden ก็คือ เอ สาม หน้าไม้ เอ สาม ของ LIANLI นี่จะมีทั้งหมดตอนนี้สี่สีแล้วนะครับ สี่แบบก็คือสีดำหน้าไม้ สีขาวหน้าไม้เพิ่งเข้าเลย ตอนแรกบอกจะไม่มีแม่งมีเฉย เสร็จปุ๊บ สีดำหน้าดำพลาสติก แต่ลายนี้แหละ แล้วก็สีขาวหน้าขาวพลาสติกเท่ากับ สี่ แบบนะครับ LIANLI เอ สาม ผมเองก็ชอบสีนี้ สีดำหน้าไม้ อ่ะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้ตามนี้เลยครับ อย่างแรกก่อนเลยคือ CPU ลูกค้าไม่ได้สนครับว่าจะเป็น gen ใหม่ Core Ultra เขาใช้เป็น ไอ เจ็ด สิบสี่ เจ็ดร้อย เค ซึ่งลูกค้าเลือก sink ลมตัวนี้ เพราะว่าเท่ใหญ่ดุถามว่าเย็นไหม สิบสี่ เจ็ดร้อย เค เครื่องนี้นะครับกับ sink ลมตัวนี้ fully load ของ CPU ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย temp จะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า นะครับ โดยประมาณใช้คำนี้โดยประมาณที่การเซต power limit ของเมนบอร์ดตัวนี้เซตไว้ สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ นั่นก็หมายความว่า สิบสี่ เจ็ดร้อย เค ตัวนี้สามารถเซต power limit ได้ถึง สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ บนเมนบอร์ดที่เป็น ASUS TUF บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Plus Wi-Fi นะครับ สิบสี่ เจ็ดร้อย เค บอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ASUS TUF นะครับ เซต power limit ได้ สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์นะครับ ไม่ต่างอะไรจากบอร์ด Z เพราะ CPU เป็นตัว K ด้วย เลยสามารถทำให้เซต power limit ได้นะครับ แต่จะนิ่งเหมือนบอร์ด Z ไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อะไรนะ มีอะไรนะ แล้วลองดูตรงนี้เนี่ยอ่ะมองเข้าไปเนี่ยไม่รู้เห็นไหม ปลั๊กไฟเลี้ยง CPU ถ้าเป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม ทั่วๆไปอ่ะเราจะเห็นปลั๊กแปด pin CPU อ่ะแค่หัวเดียว แต่บอร์ดตัวนี้ ASUS TUF เนี่ย บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม นะ มีหัว CPU ไฟเลี้ยงแปด pin อ่ะสองหัว ใส่เต็มครับ สิบสี่ เจ็ดร้อย เค วิ่งได้ sink ลมอ่ะตัวนี้แม่งโคตรแพงเลย มันคือ Noctua ยู สิบสอง เอ Chromax Black พัดลมสองตัวนี้มาแบบเดิมๆเลยนะครับ sink ลมตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พัดลม Noctua สีดำเนียนๆมาแบบนี้เลย sink fin สีดำแบบนี้เลย ข้างหลังเติมพัดลมหนึ่งตัว มันคือ Noctua เอ็น เอฟ เอ สิบสอง คูณ ยี่สิบห้า พี ดับเบิลยู เอ็ม Chromax Black เป็นสีดำ ยางสีดำเหมือนกัน เมนบอร์ดบอกไปแล้วเนาะ ASUS TUF Series ครับ บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม Plus WiFi ทู RAM เป็น KLEVV BOLT V sink เนี่ยมันจะเป็นสีออกเทาๆเข้ม ไม่มีไฟ Bolt V ตัวนี้นะครับ เป็น RAM Bus หกพันสี่ร้อย เรียบร้อย สิบหกกิกคูณสอง ในราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ผมอธิบายอย่างนี้ครับ Bolt V เนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะมีขายเฉพาะตัวที่เป็น bus หกพัน สามสิบสองกิก สิบหกคูณสอง เพราะอะไร เพราะว่าตัวแทนนำเข้าแม่งเอามาแค่ bus หกพัน แต่ณวันนี้เขาเอา bus หกพันสี่ร้อย มาแล้วด้วย bus หกพันสี่ร้อย สามสิบสองกิก กับ bus หกพัน สามสิบสองกิก ความจุเท่ากัน แต่มีทั้ง หกพัน และ หกพันสี่ร้อย ให้เลือก ราคาต่างกันจะอยู่ประมาณสัก ห้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ สี่พันห้าร้อยเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้น performance มันจะต่างกันนิดนึง โดยการจ่ายมากกว่าเดิมสัก สี่พันห้าร้อย บาท แล้วแต่ชอบ เอส เอส ดี ครับ KLEVV ซี เก้าหนึ่งศูนย์ สอง เท ใส่อยู่ใน Heat Sink สล็อตอยู่ใต้ CPU และอยู่เหนือการ์ดจอนิดนึง ทำไมถึงมองไม่เห็น เพราะซิงค์ลมชุดนี้บังหมดแล้วครับ ถ้าเกิดจะแกะ เอส เอส ดี วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับเครื่องนี้คือ คุณต้องถอดการ์ดจอออกมาฟึบแล้วคุณจะเห็นแวบๆแพมๆนิดนึง ขันสกรูออกมา แล้วค่อยยกเปลี่ยน service เอส เอส ดี ได้นะครับทำได้แบบนี้ อ่ะ ถัดมาครับการ์ดจอครับลูกค้าเอามาเอง ที่ผมบอกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน กับเครื่องนี้ทำไมมันดูไม่แพงถูกไหม ลูกค้ามีการ์ดจอมาเองครับ ทุกอย่างจัดที่นี่หมดยกเว้นแค่การ์ดจอ การ์ดจอของเขาคือ ASUS ProArt สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super ผมชอบการ์ดรุ่นนี้มาก ProArt เจ็ดสิบ Ti Super มันไม่หนา แล้วมันก็ไม่ยาวเกิน ไม่ยาวเกินไปไม่หนาเกินไปใช้ปลั๊กไฟเลี้ยง สิบสองบวกสี่ แบบนี้ ส่วน power supply อ่ะ ASUS เหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้อง เป็น ASUS TUF แปดห้าศูนย์ จี เป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก และ ASUS TUF นะครับ power supply ของเขาเนี่ย แปดห้าศูนย์ จี หนึ่งพัน จี หนึ่งพันสองร้อย จี เขาจะได้ชุดสายถักมาแบบนี้เลย และ เอ สาม ไม่มีฝาปิดตรงนี้ในการบังสายตาในเรื่องของสายที่เหลือ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บรัดให้อยู่ในท่าทางแล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสม หัวไฟเลี้ยง สิบสองบวกสี่ เลาะอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบนี้เลย ไล่มาเลยปึ๊บแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ ส่วนงานต้องเรียกว่างานภายในเครื่องแล้วแหละ เพราะหลังเครื่องมันไม่เห็นสายนะครับ เครื่องนี้นี่เป็นแบบนี้เก็บเรียบร้อยเลยนะครับ ได้ความเป็นสายถักอ่ะมันช่วยได้ในระดับหนึ่งครับในเรื่องของความเรียบร้อยในตัวเครื่อง ส่วนด้านบนครับพัดลมเพิ่มสองตัวนะครับ พัดลมสองตัวบนใช้ตัวแรงนิดนึงครับ เป็น Noctua พี พี ซี สองพัน รอบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลสองตัว ราคาสูงนิดนึงครับ ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย ครับ Industrial พี พี ซี Grade สองพัน รอบนะครับ แล้วก็งานประกอบคอมิกผมเปิดฝาหลังให้ดูก็แล้วกันอ๋อเปิดอยู่แล้วนี่หว่าอ่ะยกเลยครับ มับเขาให้ หลังเครื่องเป็นแบบนี้จะเห็นตรงนี้แพมๆนิดนึงนะครับ เพราะมันไม่มีที่ไปแล้ว มันทำได้เท่านี้แล้ว ด้วยความตึงของตัวสายที่เก็บพอดิบพอดีนะครับ ข้างหลังไม่มีฝาอะไรปิดเลยสำหรับเคสตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มันจะหลบหลัง power supply นิดนึง ก็จะออกมาได้แบบนี้ เปิดฝาหน้าเครื่องดูจะเห็นเป็น feel นี้ครับ เวลาผมถ่ายรูปของเคส เอ สาม ที่ประกอบออกไปเนี่ย ผมจะพยายามเปิดให้เห็นฝาหน้า ให้เห็นว่าเราใส่ power supply แบบไหน ใส่รุ่นอะไร ถ้าใครตามที่หน้าเพจบ่อยๆ จะพอเห็นนะครับว่าเคส เอ สาม มีหลากหลาย Specs มีหลากหลายการใส่ power supply แต่ตำแหน่งในการใส่ power supply ของเราส่วนใหญ่แล้ว จะใส่แบบนี้เอาพัดลม ดูดเข้า นะครับดูดเข้าหน้าเครื่องแล้วก็ลมร้อนของ power supply เนี่ยจะถูกเป่าขึ้นข้างบน เป็นแบบนี้นะครับส่วนระยะ ที่สามารถเกี่ยวห้อย power supply มันเล่นได้หลาย step อันนี้คือ step ที่สอง ถ้าเกิดนับจากข้างบน ลงมา step หนึ่งแล้วก็มีอีกสอง สาม สี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความยาวของตัวการ์ด ว่าถ้าเกิดการ์ดจอมันยาวมากเราก็ต้องขยับขึ้นขยับลงเพื่อหลบการ์ดจอถ้าเกิดการ์ดจอสั้นมากตรงนี้เราสามารถเล่นได้หมดเลยแต่ถ้าการ์ดจอสั้นๆแบบนี้ไม่ยาวมากขนาดนี้เนี่ย นะเอ้ยไม่ยาวมากแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้ว power supply จะใส่อยู่ในตำแหน่ง step ที่สองนับจากบน นะครับเพื่อให้ ตำแหน่ง fitment มันลงตัวพอดีเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือหนึ่ง อันนี้คือสองนะครับตรงนี้มีสามมั้งแล้วก็สี่มีสี่ step ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรืออาจจะมีห้าจำไม่ได้แล้ว เบ็ดเสร็จรวมออกมาเท่านี้ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บวกลบนิดหน่อย ไม่รวมการ์ดจอลูกค้าเอาการ์ดจอมาเองถ้ารวมการ์ดจอก็น่าจะมีบวกไปอีกประมาณสัก เจ็ดสิบ Ti Super ตอนนี้ผมไม่รู้ราคาเลย สามหมื่น กลางๆไหม ลองดูลองดูแล้วกันนะครับแต่ทุกอย่างไม่รวมการ์ดจอเนี่ย สี่หมื่นเจ็ดพัน Commix รับจบทุกระบบเหมือนเดิมนะครับ